สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับลิทที่ Benz Thonburi นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปลองขับรถ GLC สองสองศูนย์ ดี นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เจเนอเรชันใหม่เลยนะครับ ไปลองพร้อมกันเลยนะครับ คันนี้เพิ่งมาวิ่งได้เพียง สี่ โลเท่านั้นนะครับ เป็นรถทดลองขับของทางเรานะ เดี๋ยวไปลองพร้อมกันเลยนะครับ ว่าสมรรถนะเป็นยังไง แล้วก็การขับขี่เป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปลองพร้อมกันเลยนะ ไปกันเลยครับ ก็ก่อนจะไปลองขับนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบตัวรถนะครับ แล้วก็ดูภายในว่ามีฟังก์ชันอะไร ตัวนี้เป็น สองสองศูนย์ ดี Avantgarde นะครับ เป็น GLC เนาะ ค่าตัว สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นครับผม นี่ เดี๋ยวพาดูรอบคันครับว่ามีฟังก์ชันไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเร็วๆเลยครับ ด้านหน้านะครับสำหรับรุ่น Avantgarde เนี่ยกระจังหน้าก็จะเป็นซี่ๆแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลย ตัวนี้ต่อให้เป็นรุ่น Avantgarde เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะครับ นี่ใช้งานในโหมดออฟโรดได้เลย คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมนี่ สองพัน ซีซี พร้อมด้วยเทอร์โบชาร์จนะครับ ล้อนะครับก็จะเป็นล้อขอบ สิบเก้า แบบนี้นะครับนี่รอบตัวรถ เดี๋ยวพาดูเร็วๆครับ เซ็นเซอร์รอบคันมีให้ครบเลยครับในราคานี้นี่สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่หา GLC นะ ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เลยนะครับ ไปดูด้านหลังกันครับ นี่ด้านหลังนะครับ จะเขียนอย่างนี้เลยครับ GLC สองสองศูนย์ ดี นะ หลังคาสังเกตว่ามันจะ slope ลงนะครับ จากตัวมิติรถเนี่ยใหญ่กว่ารุ่นก่อนเนี่ยทุกมิติเลยนะครับ แต่ว่าด้วยหลังคาที่ slope ลงเนี่ย อาจจะทำให้ดูเหมือนแคบกว่านะครับ ไฟท้ายเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ขับเคลื่อนสี่ล้อครับคันนี้ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า นะครับผมแบบ automatic เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับ ไปดูภายในด้วยว่าเป็นยังไงกันครับ นี่ภายในของรถสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ สีคล้ายๆชาเย็นที่เราทานนะครับ นี่ยกตัวอย่างสีให้ง่าย ๆนะครับ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ พร้อมช่อง ยู เอส บี ครบเลย นี่ มีให้ครบเลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าครับ นี่ภายในด้านหน้านะครับ เบาะจะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับพวงมาลัยแบบ Avantgarde นะครับ คันนี้ไมล์อย่างที่บอกครับ แค่สี่โลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับพร้อมกันเลยนะครับ ความรู้สึกแรกที่ได้รับเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาบอกในคลิปนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกเลยนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอกลางนะครับ อ่า ผมก็เข้ามาข้างในนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่เลย แต่ว่ามีพื้นที่ headroom เนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะเลยครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างครับ ว่าเหลือพื้นที่ตรงขาเท่าไหร่นะครับอึดอัดไหมเวลานั่งครับ บริเวณขานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลย feeling เดี๋ยวลองปรับเบาะเดี๋ยวลองไปขับขี่กันครับ โดยโหมดของรถนะครับ ก่อนที่เราจะไปเราตั้งได้ ห้า โหมดนะครับ อ่า โหมดแรกที่จะมีเฉพาะใน GLC เนี่ยก็คือโหมด Off Road นะครับ แบบนี้นะครับ จะทำงานสำหรับการขับขี่นะครับ แบบ Off Road นั่นเอง ต่อมาเป็นโหมด Eco นะครับ โหมดประหยัดนะ โหมด Comfort ครับ โหมด Sport แล้วก็โหมดแต่งตั้งเองได้นะครับผม ว่าจะได้อยากได้เครื่องยนต์แบบไหน ช่วงล่างแบบไหน สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราออกไปลองพร้อมกันเลยครับ กล้องรอบคันนะครับ สามารถตั้งได้แบบนี้เลยครับ นี่ ชัดๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปลองขี่กันครับ การออกตัวเนี่ยผมว่าทำได้ดีเลย แล้วก็จริงคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ผมว่าการการเก็บเสียงเนี่ย ถือว่าโอเคแล้วครับ เรื่องเก็บเสียงเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ช่วงล่าง อันนี้เป็นช่วงล่างแบบปกตินะครับ ไม่ใช่ถุงลม การทำงานเดี๋ยวผมลองขี่ในพื้นที่ในซอยนะครับ ว่ามันจะประมาณไหน ก็เป็นการลองขับขี่ในซอยนะครับ ขึ้นลูกระนาดนะครับ แบบนี้นะครับ ซอยในแคบๆก็สามารถทำได้ดีนะ ตัวรถไม่ได้ใหญ่จนเกินไปที่ไม่สามารถเข้าซอยต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโหมดดูครับเป็นโหมด comfort นะครับ แบบนุ่มนวลนะ นี่ลองเปลี่ยนแล้วครับ การขับขี่ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูอัตราการประหยัดน้ำมันสำหรับเครื่องดีเซลปกติดีเซลของรถยุโรปเนี่ยก็จะอัตราการบริโภคก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็อาจจะบวกลบนิดหน่อยขึ้นอยู่กับการขับขี่นะ ว่าการขับขี่เราเนี่ยเป็นประมาณไหนครับ Handling การเปลี่ยนเลนถือว่าโอเคเลยครับ ทัศนวิสัยนะครับสำหรับ GLC เนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรถทรงสูงนะครับ เอส ยู วี แล้วก็การขับขี่เนี่ยถ้านั่งสบายพอสมควรครับ นี่เราไปลองขี่พร้อมกันเลยนะครับ คันนี้ไม่จาก สี่ โลมาเป็น หก โลนะครับ นี่ เราลองพร้อมกันสดๆร้อนๆเลย ความรู้สึก first impression พร้อมกันว่าสัมผัสแรกจากที่เราขับขี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนตัวเทียบกับ GLC สามห้าศูนย์ ที่เป็นรุ่น plug-in เนี่ย คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าของรุ่นนั้นเนี่ยจะมีโช้คด้านหลังนะครับ ที่เป็นถุงลมเนี่ยทำให้ ด้านหลังอาจจะมีความสะเทือนที่น้อยกว่าของรุ่นนี้ครับ แต่ด้วยค่าตัวที่ต่างกันพอสมควรเลยก็ถ้าใครที่ชอบเครื่องยนต์ดีเซลล้วนเนี่ยครับ ก็ต้องอาจจะต้องเลือกเป็นรุ่นนี้ครับ มาลองในพื้นที่ที่อ่าจราจรกันอยู่ในเมืองนะครับ ลองขึ้นลูกระนาดดูนะครับ นี่ว่ามีความนุ่มนวลประมาณไหนนะครับ ความเร็วต่ำๆก็ นุ่มนวลนะครับ สำหรับ GLC นะ ใครส่วนใหญ่ใครที่ชอบรถ ดีเซลเนี่ยอาจจะชอบ ความประหยัดน้ำมันของมันนะครับ นี่ ส่วนตัวมันทำได้ดีเลยนะครับสำหรับการประหยัดน้ำมันของรุ่น GLC นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ อ่าเทียบกับ C Class แล้วกันครับ ผมว่าช่วงล่างเนี่ย เซ็ตออกมาได้ได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็เรื่องการเก็บเสียงเนี่ย ผมถือว่า ทำได้ ไม่เสียงดังเลยครับ ไม่ ภายนอกเนี่ยอาจจะมีเสียง อยู่บ้างสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยเก็บเสียงห้องโดยสารได้ดีมากนะ นี่ผมลองคลิกดู ก็ หลังติดเบาะเลยครับ อันนี้นี่โหมด comfort นะ นี่ไม่ใช่โหมดสปอร์ตนะครับ ถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ย เสียงเครื่องแล้วก็สมรรถนะเนี่ยก็จะยิ่งกว่านี้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตดูนะครับว่า อัตราเร่งเนี่ยเป็นไงบ้าง เสียงเครื่องก็จะดังขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็อัตราเร่งเนี่ย ก็จะมา อย่างรวดเร็วเลยครับ แรงบิดโอ้เท่าที่รู้สึกก็ รู้สึกขึ้นเยอะพอสมควรครับ ก็จริงสำหรับ GLC รุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Full Model Change เลยคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ออกมาทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สอง นะ หมายถึงว่าเป็นรุ่นย่อยนะครับ GLC สองสองศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็รุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็น สามห้าศูนย์ อี เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ สมรรถนะก็จะแตกต่างกัน ตัวนี้รุ่นย่อยจะเป็นรุ่น Avantgarde นะครับ ส่วนรุ่นแรกที่ออกมาเนี่ย ก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in เนี่ยจะเป็นรุ่น เอ เอ็ม จี Dynamic คือรุ่นท็อปสุดนะครับ อัตราเร่งแซงอะไรเงี้ยก็สบายใจเลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือก โหมดที่ชอบผมกลับชอบโหมด comfort มากกว่านะ ผมว่ามันกลางๆครับ ช่วงล่างก็ไม่ได้แข็งมาก แล้วก็เสียงเครื่องยนต์การขับขี่เนี่ย ถือว่าทำได้โอเคเลย นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงเส้นวิภาวดีนะครับ โชว์รูมผมก็จะอยู่บริเวณเส้นถนนงามวงวานนะ วันนี้ก็มาทดลองขับให้ดูครับ บนถนนใหญ่ในซอยครับ ผมลองขึ้นรถหน้าให้ดูว่าช่วงล่างเนี่ยถูกใจไหมครับสำหรับการลองครั้งแรกของผมนะ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรุ่น GLC ราคาค่าตัว สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่น ถือว่าเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเราลอง kick down ครับ โหมดปกตินะว่า kick down แล้วเป็นไงครับ โอ้โยกเลย แรงมากครับ อันนี้คือโหมด comfort นะครับ ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตอ่า เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตดูครับ อ่า เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตแล้วครับ แบบนี้เลย รอบเครื่องก็จะขึ้นสูงเลยครับ จะกระชากพอตัวเลยครับ
ระวัง อีก ในอีกสามร้อยเมตร เป็นทางโค้งหักศอก
ระบบก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ที่มาทดลองขับครั้งแรกเหมือนกันเลยนะครับสำหรับเจ้า GLC สองสองศูนย์ ดี ตัวใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับ ก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สมรรถนะโอเคเลยนะครับผม วันนี้มาลองขับพร้อมกันเลย แล้วก็ใครที่สนใจรถ Benz นะครับ หรืออยากทดลองขับอยากเทียบกับรุ่นไหนนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ เก้า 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 นะครับ หรือว่า ไลน์ เบอร์นี้ได้เลยครับ เหมือนกันเลย สามารถโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่น หรือว่าอยากจะทดลองขับด้านใหม่ทดลองขับรุ่นอื่นๆ สามารถแจ้งผมได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ Ris Benz Thonburi นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่อยากทดลองขับ โชว์รูมผมอยู่ที่ถนนงามวงวานนะครับ หรือถ้ามาไม่ถูกสามารถทักเข้ามาโทรมาก็ได้ครับ ผมรับสายเองตลอดเลยนะครับผม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ